เบนซ์ราคา ห้าแสนกว่าบาทนะครับ คุณได้ขับรถ plug-in hybrid ด้วยนะครับ แถมเป็นปี สองพันสิบแปด ด้วยนะครับ วันนี้เป็นเบนซ์ ซี สามห้าศูนย์ นะครับ plug-in hybrid เป็นรุ่น Avantgarde นะครับ เป็นปี สองพันสิบแปด เป็นตัว แอล ซี ไอ แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผม สวยงามมากนะครับ ราคาค่าตัว ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาถูกแสนถูกนะครับ รถสวยนะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ รถเป็นสีเทาเดิมๆโรงงานนะครับ นี่ฮะกระจังหน้าสวยนะครับ เป็นดาวจมนะครับ เป็นตัว Avantgarde นั่นเองนะครับ ไฟหน้า Full แอล อี ดี สวยงามมาก เซ็นเซอร์หน้าครบนะครับล้อแม็กสวยนะครับ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นตัว Plug-in Hybrid นะครับ กระจกเบนซ์แท้รอบคันนะครับ ถือว่าสภาพดีมากๆเลยนะคันนี้ ราคาค่าตัวถูกนะครับ แล้วก็สภาพถือว่าดีไม่แพ้กันเลยนะครับ ด้านในนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับพวงมาลัย multifunction ครบ เกียร์ไฟฟ้าที่คอพวงมาลัยแล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็นตัว ซี สามห้าศูนย์ อี ที่เป็นตัว PLUG-IN HYBRID นะครับ ที่ประหยัดน้ำมันมากนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ยอดนิยมณตอนนี้เลยนะ ขายดีสุดๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ คอนโซลแอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็เบาะหนัง ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันกิโลนะ สภาพเบาะสวยเต่งตึงเลยนะครับ เบาะเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ข้างหลังเป็นยางมิชลินยางใหม่ยางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผม ไฟท้ายสวยๆเลยนะครับ แล้วก็โลโก้ ซี สามห้าศูนย์ อี คันนี้ถือว่าสวยงามมากนะครับ มีปลั๊กให้เสียบด้วยนะครับ นี่ปลั๊กชาร์จแบตอยู่ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ สามารถชาร์จได้ปกติเลยนะครับ เสียบไฟบ้านวิ่งโดยที่ไม่งอน้ำมันนะครับ แล้วก็ฝาท้ายคันนี้จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้า มีกล้องถอยหลังในตัวนะครับ ข้างในนั่งสบายนะครับ เป็นรถ C car ที่น่าใช้มาก ดีไซน์สวยนะครับ บอกเลยว่าขับไปไหนก็มีแต่คนมองนะครับ แถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ วิ่งนี่เงียบๆเลยนะครับ ราคาค่าตัวนะครับกับ ซี สามห้าศูนย์ อี Avantgarde คันนี้นะครับ เพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคาดีมากนะ กับไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ ประวัติศูนย์ตรงไมล์แท้นะครับ สนใจซื้อนะครับ ทักข้อความมาหาแม็กนัมได้เลยนะครับผม หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ